สวัสดีครับท่านผู้ชมกลับมาพบมาพ้อกับคุณตาวิถีไทยอีกเนาะครับเนาะมื้อนี้คุณตาวิถีไทย มาพร้อมกับเสียงนกเห็นบ่นี่ท่านผู้ชมนี่ค่ำๆมืดๆเห็นบ่นี่นี่ แจ๊ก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 อยู่นี่นะสร้างสีสันให้กับคุณตาวิถีไทยนะพร้อมกับต้นไม้สวยๆงามๆเออคุณตาวิถีไทยตอนแลงๆมื้อนี้ เออเอาต้นไม้มงคลมาอะไรมารีวิวหรือว่าซั่นคืองามแท้อันนี้นี่นี่เอออยากคือต้นใบโพธิ์เพิ่นว่าอันนี้ต้นกวักใบโพเงินว่าซั่นกวักโพเงินท่านผู้ชมเออและยังมีน่าจะมีกวักโพทองอีกได้อันนี้เป็นว่านเป็นต้นว่านเพิ่นว่า <laughs> คุณตาวิถีไทย search เข้าไปเบิ่งใน Google นะ Google แล้วก็มีอ่าคนอ่าลงโอ้โหนกนกนก นี่นี่แจ๊บแจ๊บนี่ท่านผู้ชม เห็นบ่อยู่อยู่หลังกกหมากไอ อยู่หลังกกมังหุ่งนะมันมาหาอยู่หากินค่ำมืดเป็นบ่อนนอนเขาละแถวนี้นะ อ่าเห็นบ่นั่นนั่นเห็นบ่นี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 ่ นก จักนกหยังตัวดำๆนะท่านผู้ชมเอ้ยเออมาหาอยู่หากินแถวนี้ล่ะ โบยานวิถีไทยโบยานแหละเป็นหมู่เขาไปเออนี่นี่นี่เห็นบ่ตัวนี้อยู่ในกกหมากอันนั้นนี่ เห็นบ่ท่านผู้ชมอืม อันนี้ก็ตัวนึงนี่นี่ตัวนึงตัวนึงนะเห็นบ่ เอา บ่อยากชัดปานใดเอาให้เบิ่ง อยู่แถวๆนี้ละเพิ่นน่ะหาอยู่หากินอยู่ลี่ขมุกขเมาอยู่แถวๆนี้นะอาจสิมีขยับอยู่จักน้อยบ่สังเกตก็บ่เห็นนะบ่เห็นเออ เป็นนกที่มาอาศัยอยู่ในสวนของคุณตาวิถีไทยอืมปฏิโท เบิ่งนู้นนี่เออนี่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 เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้วนี่นี่เห็นบ่ท่านผู้ชมนี่ตัวน้อยๆนี่นี่เห็นบ่ เออปฏิโทคุณตาวิถีไทย เออบรรยากาศนี่พิลึกเนาะมีนกมีหยังมาหาอยู่หากิน มาลี่มาซนอยู่ในสวนของคุณตาวิถีไทยแบบสบายใจไป เออเอาปากซ้อนปีกเพิ่นเออซ้อนปีก อ่าเตรียมสินอนละค่ำมืดอืมค่ำมืดตื่นตาบินลบไปลบมา คุณตาวิถีไทยเอาต้นไม้มงคลมารีวิว อ่าพวกนกหนูอุดรกับมาเบิ่งเป็นกำลังใจร้องเสียงเพลงอ่าสกุณามาสั่นร้องจิบจิบอยู่อยู่ทั้งกกมากไอ ไอ ชมพู่พวกก็เป็นร้อยนะเออ <laughs> แต่ว่าบ่ได้ไปรีวิวทางหน้าเดี๋ยวเมื่อใดคุณตาสิหอบเอาต้นไม้มงคลไปรีวิวอยู่แถวนั้นนะ <laughs> เออ ว่าน กวักใบโพเงินนี่เออ หลายคนก็บอกว่าเป็นต้นไม้มงคลปลูกไว้ก็สิเป็นมงคลนะแต่บ่แม่นต้นโพคือว่านั่นแหละอืม ผู้จัดการ คุณตาวิถีไทย ว่านกวักโพเงินนี่เออนอกจากจะเอาไปปลูกที่บริเวณโรงแรมป้ายป้ายโรงแรมนะเป็นสิริมงคล เป็นมงคลแก่โรงแรมแล้ว ยังเอาไปปลูกไว้ที่บริเวณสวนต้นไม้มงคลด้วยนะเป็นพวกว่านพวกอะไรนี่เออบัดนี้เวลาแขกสิเช็คเอาท์ออกนี่เพิ่นบอกว่าก็สิเอาต้นว่านกวักโพเงินนี่นะเฮ็ดเป็นกระเช้าของชำร่วยมอบให้กับแขกที่มาพักที่โรงแรมเออปฏิโท อืม แขกนี่ ประทับใจเพราะว่าอย่างเวลาที่ไปพักอยู่โรงแรมต่างๆร้อยย่านเอ็ดเจ็ดย่านโรงแรมนี่บ่เคยมีบ่เคยมีที่สิได้ต้นไม้มงคลมาเป็นกระเช้าของชำร่วยอืมมีแต่เช็คเอาท์ออกแล้วก็จบอ่าได้แต่บินบินเงินนั่นแหละ <laughs> เออแต่มาโรงแรมอันนี้บ่แม่น ผู้จัดการเพิ่นบอกว่ามันเป็นการสร้างความประทับใจคืนกำไรให้ลูกค้าว่าซั่นเออเพิ่นบ่ได้เอาอย่างอย่างเดียวได้เออเอาเอาเช่นเอานี่นี่นี่ห่อเงินห่อทองนี่นี่ออมเงินออมทองนะเงินไหลมานี่เห็นบ่กระทาเงินกระทาทองลิ้นมังกรดาบเงินลิ้นมังกรนี่นี่ลิ้นมังกรนี่ครีบปลาวาฬหรือว่าต้นคล้านี่นี่นี่คล้าสวยงามเห็นบ่เห็นบ่ท่านผู้ชมหรือจะเป็นคล้าขุนแผน อะไรก็แล้วแต่นี่นี่นี่ ต้นพัดโบกสีแดงนะหรือว่า นางพญาคล้าทองโอ้หลายๆอย่างทั้งผู้นะทั้งผู้เต็มจระหึอยู่อืม เพราะว่าอย่างเวลาที่แขกมานี่ เวลาที่เจ้าได้กระเช้าต้นไม้ไปนี่เนาะกระเช้าต้นไม้มงคลก็สิไปวางไว้ที่บริเวณห้องรับแขก หรือว่าห้องนั่งเล่น เวลาเพื่อนๆเขามาเล่นนำนี่ก็สิเห็นป้ายโรงแรมติดอยู่นะป้ายโรงแรมติดอยู่ เออเป็นการประชาสัมพันธ์โรงแรมไปในตัว อ่า นายห้าง นายห้างทอง เพิ่นบอกว่า นกนกนกนี่นี่คุณตาวิธีไทยให้ท่านผู้ชมเบิ่งนกตัวน้อยๆนี่นะ มาอยู่ในต้นมะฮุ่ง นี่นี่ เออต้นมะฮุ่งน้อยๆนี่เห็นบอกไปหรือยังท่านผู้ชมยังยังยังนี่นะ เต้นขย้อยขย้อยอยู่แถวนี้แหละนกตัวน้อยๆนี่ได้ที่ห้องแจ๊ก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 เจ็บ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 นะเออตัวน้อยๆอันนี้นะหันเห็นบอกเห็นบอกเพิ่นห้องเอาหมู่เพิ่นละ ผู้ผู้ผู้บินเอาแล้วผู้เออโอ้ คุณตาวิธีไทยนี่เลิกการเลิกงานมาเพิ่นว่าอืม มีแต่นกนูอุดรเนาะเพิ่นว่าอ่าธรรมชาติสุดๆเลยคุณตาเอ้ยเพิ่นว่า เออเฮาก็ได้ฟังเสียงนกเสียงหนูเสียงเอ่อสกุณากับผ่อนคลายเนาะท่านผู้ชมเนาะเออผ่อนคลาย บาดนี้ ท่านในห้างเพิ่นบอกว่านอกจากที่ผมสิเอามาปลูกไว้เป็นในกระถางมังกร ที่เป็นมงคลแล้ว ยังเอาไว้แจกสำหรับลูกค้าที่มาซื้อทองนะลูกค้าที่มาซื้อทองมาแลกเปลี่ยนทองมาขายทองนะเอาให้เป็นของขวัญตอบแทน แทนคำขอบคุณเพิ่นว่าหลายปีดีดักมานี่ เข้าห้านทองใดนี่มีแต่ปฏิทินว่าซั่นเออมีแต่ปฏิทิน ผมก็เลยว่าว่าอยากเปลี่ยนลุคใหม่เปลี่ยนแนวใหม่ เอาต้นไม้มงคลนี่มามาเฮ็ดเป็นกระเช้าของชำร่วย แทนคำขอบคุณซะเปลี่ยนจากปฏิทินดารงดารารูปวิวทิวทัศน์นี่อืมมาเป็นต้นไม้มงคลนี่เอาห่อเงินห่อทองนี่มานะ หรือจะเอาต้นไอ้นี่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 ออมเงินออมทองออมเงินออมทองนี่มาเฮ็ดเป็นกระเช้าของชำร่วยมอบให้กับแขก เพิ่นบอกว่าได้รับการตอบรับอย่างดีนะสังเกตเบิ่งเวลาที่ แขกลบมามามาซื้อรอบสองเพิ่นว่า มาซื้อรอบสองนี่เพิ่นก็บอกว่า เท่าแก่เอ้ย อันที่ผม ได้ไปงวดก่อนน่ะนะเออ ต้นกวักโพเงินนี่ต้นว่านกวักโพเงินที่ได้ไปนี่นะอัน อ้ายน้องผัดมาขอไปซะเพิ่นว่าโอ้ยเออ ผมก็เลยว่าว่ามีต้นเดียวอยากได้อีกเพิ่นว่าเอาอยากได้อีกก็มาซื้อทองอีกว่าซั่นเออกับมีให้อีกเหมือนเดิมเพิ่นว่า <laughs> เอาไปตั้งไว้ในโต๊ะรับแขกเพิ่นมาเห็นเพิ่นบอกโอ้เอาให้ผมซะอันนี้ลบเล่าลบเล่าอยากได้อยากได้ อยากได้กวักโพเงินอันนี้เออเพราะว่าไปอ่านเบิ่งใน Google แล้วมันเป็นต้นไม้มงคลหายากแท้ๆเออบ่ได้มีไปหาซื้อตามร้านขายต้นไม้มงคลนี่บ่มีกวักโพเงินเออ มีแต่ต้นกวักนั่นกวักนี่แต่ว่ากวักโพเงินนี่บ่มีว่าซั่นอ้าวแล้วกันเออมาเห็นอยู่เฮือนอ้ายนี่แหละว่าซั่นได้มาแต่ไส ก็เลยบอกว่าอยู่ร้านทอง เท่าแก่เพิ่นมีอืมซื้อมานี่แหละจังได้มานี่แหละนี่นี่นี่เห็นบ่นี่นี่ใบงามๆนี่ว่าซั่นเออ เจ้าไปซื้อเอาใหม่เพิ่นว่า <laughs> ผมเฝ้าเมื่อนี่นี่ผมเฝ้าเมื่อเออเอามาให้ผมซะกวักโพเงินต้นนี้นะอืมบัดทิโททิโทได้การ บัดนี้ในระดับมหาลัยเนาะเอาระดับมหาลัยก่อนเพิ่นบอกว่า วันนี้ ให้พวกเธอไปหาข้อมูลเกี่ยวกับว่านกวักโพเงินมานะว่าซั่นแล้วเราจะมารวบรวมทำเป็นตำราทำเป็นเล่มไว้พรุ่งนี้นะพรุ่งนี้เช้าเรานัดกันแปดโมงครึ่งหรือเก้าโมงก็ได้นะ แต่ตอนเย็นๆนี่พวกเธอไป search หาในอินเทอร์เน็ตใน Google หรือในอ่า YouTube ใน Instagram หรือในหนังสือตำรับตำราอะไรก็ได้นะวันนี้หรือจะไปสอบไปสัมภาษณ์นะผู้เฒ่าผู้แก่ ผู้ที่อยู่ในวัดในวาหลวงตาหลวงพี่มันยังก็แล้วแต่บ้านกำนันผู้ใหญ่บ้านที่ปลูกไว้นี่ที่เห็นนี่ย่างเลาะไปเบิ่งเห็นนี่เออเขาปลูกไว้ในกระถางแจกันนี่เข้าไปถามเบิ่งมือรู้ต้นอันนี้มีซื้อว่าในใดมีความประวัติความเป็นมาเป็นในใดเป็นในใดคุณตาจังปลูกไว้มันมีเมตตามหานิยมแบบใดแน่ไปเอามาข้อมูลจด จดแล้วก็บันทึกมาพร้อมเอาวิดีโอถ่าย สัมภาษณ์คุณตานี่สัมภาษณ์คุณยายนี่อ่า หลวงตานี่สัมภาษณ์เรานี่ว่าเป็นในใดต้นอันนี้มีมงคลแบบใดปลูกไว้เป็นสมุนไพรเบานั่นนั่นในนี่เป็นหยังจังซื้อกวักโพเงินว่านกวักโพเงินเออไปค้นอยู่ในอินเทอร์เน็ตพร้อมปฏิโททิโท พอมาตอนเช้า นักศึกษาก็เอาข้อมูลที่ได้มารวบรวมกันนะมาบันทึกเป็นข้อมูล เปลี่ยนกันพูดนะพูดกันเปลี่ยนกันคนนึงมาเล่าคนนึงมาถ่ายวิดีโอคนนึงเล่าคนนึงถ่ายวิดีโอไว้บันทึกไว้พร้อมนะบันทึกไว้พร้อมกวักโพเงินนี่ได้ ประวัติความเป็นมาคือมาจากประเทศนั่นประเทศนี้หรือมาจากประเทศไทยที่ได้ชื่อว่ากวักโพเงินเพราะว่ามีรูปลักษณะคล้ายๆโพ ใบโพนั่นนี่นี่นั่น การเพาะปลูกการขยายพันธุ์การเอาไปใช้ประโยชน์ในด้านสมุนไพรเขียนเป็นข้อข้อไว้เลย เวลาน้องๆนักศึกษาหรือว่าเป็นไผที่มีความสนใจอยากได้ข้อมูลเกี่ยวกับกวักโพเงินเนาะ ก็มาเบิ่งตำราเล่มนี้เลยนะที่เห็ดเป็นวิทยานิพนธ์ไว้นี่มาเบิ่งตำราเล่มนี้เลยจบเล่มเดียว <laughs> ทั้งการค้าการขายปลูกขยายการเพื่อปลูกขยายพันธุ์เพื่อการพาณิชย์ปฏิโททิโทเออในระดับสวนไม้มงคลนี่ ต้องมีนะและก็เป็นต้นไม้ที่แบบว่าสิว่าโบราณบอกกับโบแมนเพราะว่าโบราณนี่บางครั้งก็สิบ่เอามาใส่มาอย่างอันนี้นี่ในปัจจุบันเนาะก็ยังมีคนเล่นคนหาคนเอามาปลูกกันอยู่ในอ่าอยู่ในคล้ายๆกับว่าใน วงในสายของต้นไม้มงคลเออยังมียังมียังมีนะแต่ก็เริ่มที่จะหายากมากขึ้นทุกทีบนว่าโห บางคนบอกว่าคุณตาวิถีไทย แม่นอีหลีบอกต้นกวักโพเงินนี่หายากอีหลีบอกเริ่มยากยากแล้วนะเพราะว่าอย่างเพราะว่าที่คุณตาวิถีไทยเขาไป search เบิ่งในเน็ตนี่เอออยู่ใน Google มันอย่างกะดีนี่เนาะหรือว่าในในอ่าในห้างดังๆหรือมันอย่างที่กับเจ้าขายกันอยู่ในเน็ตในอย่างนี่ search เข้าไปส่วนใหญ่จะเหลืออยู่หนึ่งต้นบางทีก็สินค้าหมดแล้วค่ะว่าซั่นอ้าวแล้วกันบาทนี่ <laughs> เออแต่เขาเป็นต้นไม้ที่ปลูกง่ายขยายพันธุ์ได้ง่ายจากเงาจากกอเนาะแตกออกเรื่อยๆเหมือนกับพวก ต้นอะไรต่างๆเอออย่างเช่น ขยายพันธุ์ออกเหมือนพญาเสวตนะหรือว่าบอนสีต่างๆนี่อาจจะเป็นคล้ายๆพวกตระกูลบอนนั่นแหละนะอ่าแต่ว่าเขามีชื่ออีกแบบนี้เขาเรียกว่าว่านกวักโพเงินปฏิโททิโทไดการขอบคุณอาจารย์และก็นักศึกษาที่เห็นข้อมูลไว้นะเพื่อให้บรรดาน้องๆนักศึกษาและกับผู้ที่สนใจนั้นเอาไป เรียนเอาไปศึกษาหาข้อมูลนะเกี่ยวกับกก กวักใบโพเงินต้นนี้อืมปฏิโทได้การ บาทนี้ เบิดหรือยังอาจารย์ที่เห็ดเกี่ยวกับวัตถุมงคลเพิ่นก็บอกว่าคุณตาวิถีไทย ต้นกวักโพเงินอันนี้นี่ แม้นว่าผมบ่ได้เอาไปเห็ดวัตถุมงคลเอาไปเข้าพิธี ปลุกเสกนะว่านมงคลต่างๆนี่ เขาก็สิเป็นมงคลโดยชื่ออยู่แล้วเนาะคนที่ได้ไปปลูกนี่คนที่เอาไปปลูกเนาะก็สิเป็นมงคลแก่ตัวเองปลูกไว้ในเฮือนในซานนะอ่ามีเสริมเสน่ห์เสริมสง่าราศีอืม มีบุญอ่ามีไม่อย่างเขาเรียก อ่าเขาเรียกว่าอะไรก็ มี วาสนาไปว่าง่ายๆไปเออมีเสน่ห์มีวาสนา เพราะว่าโบราณเพิ่นเว้าในใด คนเฮานี่ แข่งบุญแข่งเรือเออแข่งเรือแข่งพายแข่งได้แต่แข่งโชคแข่งบุญแข่งวาสนานี่แข่งบ่ได้นะเพราะฉะนั้นแล้วนี่ <coughs> เฮากับบ่มีวาสนาบ่มีบุญบ่มีหยังนี่เออเฮาก็ต้องมาเสริมเติมแต่งเอา ไก่งามเพราะขนคนงามเพราะแต่งก็มามาสอดคล้องกันกับตัวนี้เออไผอยากได้เสริมเสน่ห์เมตตามหานิยมไผอยากเสริมมงคลต้นไม้มงคลเอามาปลูกก็สิเป็นมงคลแก่คนปลูกคนที่พบคนที่เห็นโดยเฉพาะต้นไม้ที่ชื่อว่าว่านกวักโพเงินนี่เออปฏิโทอาจารย์เว้าคักแท้แต่ถ้าหากว่าผมสิเอาไปเฮ็ดเป็นวัตถุมงคลเป็นว่านเนาะเอามาผสมร้อยแปดบอกว่าสิเป็นนั่นนี่นี่นั่นเงินไหลมาเศรษฐีใหม่รวยไม่เลิกเศรษฐีเรือนนอกเศรษฐีเรือนในไม้มงคลทุกชนิดประเภทเอามาเข้าพิธีบริกรรมคาถานะเจ็ดวันเจ็ดคืนอืม แต่ถ้าหากว่าคนที่ได้ไปนะ ปฏิบัติบ่ดีเป็นคนมะเรกเกเรนักเลงหัวไม้นะกะสิเฮ็ดให้วัตถุมงคลนั้นนะบ่มีคุณค่า เปรียบเชกเช่นเดียวกับเศษหินดินทรายทั่วไปนะบ่มีคุณค่าอย่าง <laughs> แต่ถ้าหากว่าเป็นคนดี มีคุณธรรมนะเออและก็กตัญญูรู้คุณต่อคุณบิดรมารดาครูบาอาจารย์นี่วัตถุมงคลกสิมีฤทธานุภาพ ปัตถิโททิโทท่านผู้ชมเอ๋ยเออขักขนาดอืมอาจารย์เราว่าเวลาที่เราสิมอบ อ่าวัตถุมงคลเอาไปให้ลูกศิษย์ติดตัวนี่ก็สิมีบทสอนต่างๆนะมอบให้แล้วก็เตือนเตือนสติพร้อมเนาะบ่แม่นธรรมดาเด้อาจารย์เรานี่ <laughs> เออ บาดนี้ นักเรียนระดับประถม อืมคุณครู นักเรียนเออตรงลูกๆนักเรียนเนาะลูกๆนักเรียนที่รักวันนี้คุณครูจะพาพวกเธอนี่นี่ มาวาดต้นไม้มงคลและก็ระบายสีนะมื้อนี้เอาต้นนี่นี่กวักโพเงินนี่เออมาให้พวกเธอได้ระบายสีเนาะเอาหยิบกระดาษดินสอขึ้นมาเนาะวิถีไทยว่าซั่นเด็กชายวิถีไทยเอ่อเห็นตั้งแต่คุณครูยกเข้ามาแล้วนะต้นกวักโพเงินนี่อืมงามงามคุณครู สวยงามมากว่าซั่นเออถ้าหากว่าผมจะเอาต้นกวักโพเงินนี่มาขายขยายพันธุ์ขายนี่จะได้ไหมครับในอนาคตว่าซั่นคุณครูบอกว่าดีมากวิถีไทยเออดีแล้วนะเพราะว่าหลายๆครอบครัวนี่เอาต้นไม้มงคลมาปลูกมาเพาะมาขยายพันธุ์ขายทำเป็นโรงเรือนขึ้นนะเฮ็ดเป็นอาชีพวิถีไทยเอ้ยว่าซั่นเออลูกเอ้ยว่าซั่นเออแต่คุณครูขอแนะนำเธอนะถ้าเธอจะเอาต้นกวักโพเงินนี่มาเป็นต้นไม้ขยายพันธุ์เพื่อการอาชีพนี่ขอให้เธอเอาหลายๆต้นนะบอกว่าสิเป็นนี่นี่อโกนิมาคทาเงินคทาทองเงินไหลมานะเอ่อออมเงินออมทองหรือว่ากอบเงินกอบทองคล้าขุนแผนอืมหรือว่านางพญาค้าทองหรือว่าหลายๆต้นนะที่อยู่ที่คุณครูเอามาให้เธอวาดนะระบายสีนี่เออเอามาเยอะๆเลย ขายตั้งแต่ต้นหญ้าต้นไม้ใบหญ้าเอามาขายให้หมด เวลาแขกถามนี่มีไหมต้นพริก มีไหมมะเขือ ฟักแฟงแตงโมเออมะกรูดมะนาวมะพร้าวส้มโอมีไหมมาสั่นให้ตอบว่ามี เพราะว่าหยังแขกมันจังบบ่หนีหายไปใส่เนาะเพราะสังเกตเบิ่งเห็นบอกร้านขายของเบ็ดเตล็ดวิถีไทยเพิ่นว่าอืมคุณครูแนะนำได้ดีมากนะแนะนำได้ดีมาก <laughs> สิบปีผ่านไป วิถีไทยก็ไปเปิดร้านขายต้นไม้อยู่ใกล้ๆโรงเรียนนั่นแหละนะอยู่ใกล้ๆโรงเรียนนั่นแหละอ่าคุณครู วันนี้ผมมาเปิดร้านต้นไม้อยู่ใกล้ๆโรงเรียนนะมาสั้นอ่าชื่อวิถีไทยไม้มงคล ชื่อวิถีไทยไม้มงคลนะเพราะฉะนั้นแล้วเออให้คุณครูนะ ไป อ่าไปหาเลาะดูไปชมให้หน่อยมาสั้นเพิ่นมาเยี่ยมคุณครูอยู่โรงเรียนนี่เออ โอ้ มือมือใหม่มาคุณครูไปเยี่ยมวิถีไทย ต้นไม้มงคลที่ครูสอนเธอในโรงเรียนนั่นน่ะเธอเอารวบรวมมาเพาะพันธุ์ขายทั้งหมดเลยนี่ที่คุณครูเอามานี่เห็นไหมนี่ต้นกวักโพเงินก็สะพรั่งเต็มไปหมดเลยเอออโกนิมาคทาเงินคทาทองหรือจะเป็นเศรษฐีเรือนนอกเออหลายๆอย่างออมเงินออมทองหรือจะเป็นกอบเงินกอบทองนี่นี่นี่หรือว่าคล้าขุนแผนนางพญาค้าทองอ่าหรือจะเป็นนี่ต้นพัดโบกสีแดงนี่นี่ออมเงินก็เต็มไปหมดเลยว่าสัน ก็ได้คุณครูนี่แหละแนะนำว่าสัน อะไรต่างๆที่คุณครูสอนในห้องเรียนนี่ผมก็เอามา ปฏิบัติเท่าที่จะทำได้แม้กระทั่งเออแม้กระทั่งพวกกระถางเซรามิกกระถางปูนปั้นนะดินเผาที่เอามาใช้เป็นแจกันนี่ผมก็เอามาขายพวกต้นไม้ใบหญ้ากินกินใบกินผลไม้กินผักต้นไม้อะไรต่างๆผมก็มาขายหมด ไม่ให้ลูกค้านี่ผ่านไปได้เลยว่าซั่นและโดยเฉพาะในช่วงที่เวลาที่ลูกค้ามาถามนี่มีไหมแต่ถ้าหากว่าผมยังไม่มีผมก็จะบอกว่ารออีกวันหนึ่งได้ไหมผมสิพาไปหามานะแล้วก็เอาเบอร์โทรลูกค้าไว้แล้วก็สิไปหามาให้นะแล้วก็สิเพาะพันธุ์ตัวนั้นไว้อีกเนาะ <laughs> โอ้วิถีไทย ขอบคุณมากนะวันนี้วันนี้คุณคุณเอ่อคุณครูอยู่ก่อนเดี๋ยวผมจะไปเอาต้นไม้นี่นี่นี่ต้นว่านกวักโพเงินนี่มาให้คุณครูนะเพราะว่ามันเป็นวันครูนี่ผมสิมอบให้คุณครูโอ้ดีใจขนาดคุณครู กำลังต้องการพอดีเลยเนาะว่านกวักโพเงินนี่เป็นต้นไม้มงคลคุณครูว่าเออเอาให้เธออยู่ดีมีแหงเด้อวิถีไทยเด้อ ให้อยู่รอดปลอดภัยเจริญในหน้าที่การงานเหตุการณ์งานหยังก็ขอให้ประสบผลสำเร็จ ร้านวิถีไทยไม้มงคลนี่ก็ขอให้เจริญก้าวหน้าเป็นร้านใหญ่ๆส่งขายทางออนไลน์ส่งขายทางอินเทอร์เน็ตหรือว่าขายไปทั่วประเทศนะให้เธอเจริญรุ่งเรืองในกิจการต้นไม้ชื่อก็เป็นมงคลนะเอาละดีมากดีมากขอให้เธอโชคดีวสันปฏิโททิโทเปิดหรือยังคุณยายคุณยายอ่า นายห้างทองกับผู้จัดการเพิ่นก็มาเลาะเบิ่งคุณยายมื้อนี้คุณตาวิถีไทยเพิ่นเอาต้นกวักว่านกวักโพเงินมารีวิวได้คุณยายเอ้ยว่าซั่นอ่าคุณยายมีอยู่บ่นี่ของคุณตาวิถีไทยเพิ่นก็มีอยู่แต่ว่ามันบ่พอดอกซ้ำนะว่าซั่นเออนี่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 เพิ่นเพิ่นจัดไว้น้อยเดียวนี่เออบ่ฮอดฮอดร้อยต้นซ้ำนี่ผมอยากได้ร้อยต้นเอาไปเฮ็ดเกี่ยวกับอ่ากระเช้าของชำร่วยให้ให้ลูกค้าว่าซั่นทางนายห้างและก็ทางผู้จัดการว่าซั่นคือตอนนี้มีลูกค้าโทรสั่งมาบอกว่าช่วงที่ผมมาอบรมสัมมนานี่ประมาณ สิบยี่สิบ คนนี่อืมตามมาตรการโควิดเนาะบ่ให้อบรมหลายเอออยากได้ต้นว่านกวักโพเงินนี่ทั้งเบิดเลยว่าซั่นปฏิโททิโทผมก็เลยลงมาถามยายนี่ละว่าซั่น <laughs> ส่วนนายห้างทองคือกันลูกค้าก็โทรมาสั่งซื้อทองแล้วก็อยากได้ต้นไม้มงคลเป็นกระเช้าของชำร่วยอยากได้กวักโพเงินเพิ่นระบุนะเอากวักโพเงินอย่างเดียวว่าซั่นช่วงนี้เออเห็นคุณตาวิถีไทยรีวิวแล้วโลดโอ้คือสิมีเมตตามหานิยมเมตตามหาเสน่ห์เป็นต้นไม้แห่งการปกปักรักษาคุ้มภัยปกป้องคุ้มภัยพยันตรายต่างๆนะจากสัมภเวสีผีวิญญาณชั่วร้ายต่างๆโอ้โหโหโหเออจบคลิปนี้แล้วสิไปหามาปลูกเลยว่าซั่นอยู่ใสก็สิไปค้นไปเจาะไปจิ้มไปสั่งซื้อในเน็ตในหยังมาต้นเท่าใดก็สิเอาเพิ่นว่าบางคน <laughs> บางคนแท็กเข้ามาในใต้ๆอ่ามาคอมเมนต์คุณตาวิถีไทยอยากได้ปลูกจังเลยสักต้นหนึ่งเพิ่นว่าแบ่งขายให้ได้ไหมเพิ่นว่าเออได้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 แท็กมานะเออขายให้บ่แพงดอกท่านผู้ชมเอ้ย <laughs> เออผู้จัดการกับนายห้างเพิ่นก็ไปซื้อกับร้านคุณยายแหละเนาะคงสิพ่อคงสิพ่ออยู่ดอกยายเรามีเป็นร้อยๆต้นผู้เราขยายไว้นะเอ่อหลายกว่าคุณตาวิถีไทยอีกนะ <laughs> เอาละเนาะสำหรับมื้อนี้คือสิมึกค่ำมืดตื่นตาเอาไว้พบกันมื้อใหม่สำหรับมื้อนี้ท่านผู้ชมที่ติดตามคุณตาวิถีไทยให้อยู่ดีมีแฮงสุขภาพแข็งแรงความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่ามีให้เป็นเศรษฐีมือหุ่งมือหน้านอนหลับก็ขอให้ได้เงินหมื่นนอนตื่นก็ขอให้ได้เงินแสนให้ได้แก้วแหวนมณีโชติเดินทางไปไสมาไสใกล้ไกลก็ขอให้อยู่รอดปลอดภัยจากโควิด สิบเก้า และก็ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ท่านเคารพนับถือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่มีอยู่ทั่วสากลโลกปกป้องคุ้มครองท่านและก็ญาติสนิทมิตรสหายของท่านให้อยู่รอดปลอดภัยจากสัมภเวสีผีวิญญาณชั่วร้ายและก็สิ่งที่เป็นอัปมงคลต่างๆให้หลีกหนีไปไกลๆให้พบเจอแต่สิ่งที่ดีงามสิ่งที่เป็นมงคลเหตุการงานอย่างก็ขอให้ประสบประสบผลสำเร็จในหน้าที่การงานทุกประการเนาะท่านผู้ชมเนาะสำหรับพระเอกของเรื่องเย็นนี้ก็คือ ต้นว่านกวักโพเงิน ไม้มงคล พระเอกของเรื่องเย็นนี้ครับ ท่านผู้ชม